สวัสดีครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นบู๊กิสลีน 20 นะครับเป็นตัว GTS ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็นิยมมากเลยนะครับในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เพิ่งวางขายนะครับปลายปี 2022 เองนะครับนี่ครับแล้วผมได้มาสภาพใหม่มากไซส์ 43 ความยาว 28 นะครับคู่นี้นะครับแนะนำสำหรับเท้า 275 เซนใส่เท่านั้นนะครับ 28 เซนใส่ไม่ได้นะครับ จะตึงไปนิดนึงนะครับเนาะ275 กำลังดีเลยนะครับ ย้ำนะครับว่า 275 กำลังดีนะครับ นี่ครับสวยมากครับสวยมากนะครับ นี่ครับผมเรื่องตำหนิไม่มีแน่นอนครับ รองเท้ามือหนึ่ง 6,600 6,500เลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ นี่ครับใหม่มากครับลูกค้าดูนะครับพื้น นี่ครับใหม่กริบเลยนะครับใครใส่ได้ผมบอกเลยว่า คือคุ้มสุดๆนะครับ คุ้มในของคุ้มเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับมี GTS มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Guide Rail นะครับ ประคองโคนเท้าล้มเท้าแบนนะครับ นี่ครับผมสำหรับตัวนี้นะครับโฟม DNA นะครับ DNA รอบนะครับเป็นตัว V3 นะครับอัดโฟมไนโตรเจนนะครับก็คือ 1 ได้น้ำหนักเบา 2 เด้งนะครับ เด้งและก็นุ่มนะครับนี่ครับสภาพสวยนะครับ นี่ครับใหม่มากครับลูกค้ามีเปื้อนฝุ่นบ้างนะครับ แต่ว่าปัดออกเช็ดออกแน่นอนครับ ตัวฝุ่นพวกนี้นะครับ นี่ครับผมสวยๆเลยนะครับ ฝากด้วยนะครับกีซลีน GTS 20 นะครับ นี่ครับผมแนะนำ275 เซนใส่เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวัดซอฟเลยเนาะ เผื่อลูกค้าถามนะครับ นะครับผม สินค้าล็อตนี้นะครับ จะส่งช้านิดนึงนะครับ เพราะว่า ผมปิดร้าน 2 วันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด คืนนี้ทันน่าจะทันเลยนะ โอ้โห หน้าเท้าไม่ใช่เล็กๆนะครับ นี่ครับเกือบถึง 10 เซนนะครับ 9.7 เลยนะครับ กว้างอยู่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ